สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้านำ Toyota Altis สองพันยี่สิบ นะครับมาติดเป็นพรม ห้าดี เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าติดไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนแล้วลูกค้าเลือกยังไงนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับเลือกบอกว่าไอ้ตรงด้ายเนี่ยครับมันเป็นสีขาวก็เลยแนะนำว่าแนะนำให้เป็นด้ายครีมนะครับจะลงตัวกับเบาะมากๆครับแล้วก็เน้นภายในให้เป็นสีดำนะครับเพราะว่าเดิมๆของตัวรถนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับเวลาเราหุ้มไปนะครับจะได้ดูเข้ารูปนะครับตรงรุ่นด้วยนะครับ ดูการเก็บงานของเขาครับก็ค่อนข้างเก็บงานได้ดีนะครับแล้วก็ดู มีสามารถใช้จุดเดิมนะครับตรงนี้สามารถยัดลงไปได้เลยนะครับแล้วก็หมุนนะครับล็อกได้ปกติเลยนะครับ ลองมานะครับก็คือเขาเป็นตีนตุ๊กแกทั้งแผ่นนะครับทำให้มันทนทานกว่านะครับแล้วก็เก็บงานได้ดีกว่าบวกกับมีกิ๊บล็อกเป็นแบบนี้นะครับพอเราเสียบปุ๊บนะครับมันจะกันทำให้หลุดได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงที่เป็นกระดุมสีทองนะครับ จะเป็นกิ๊บล็อกทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอันดับต่อไปนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นที่รองเท้านะครับ ตรงนี้มันขาดบ่อยเขาก็เลยทำยางนะครับให้มันหนาเป็นพิเศษทำให้มันขาดยากขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับ ลูกค้าติดเป็นไฟตัดหมอกไปด้วยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเปิดงานให้ดูนะครับ เนี่ยครับ แถวสองประมาณนี้นะครับ ก็สวยครับเข้ารูปมากๆครับดูลงตัวกับภายในรถด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับ รวมไปถึงเขา มาถึงจุดฝั่งนี้ด้วยนะครับที่มันเป็นฝั่งคนนั่งนะครับบางทีเราเอาเท้าพิงอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ทำความสะอาดได้ยากหรือ เอ่อเปื้อนได้ง่ายนะครับแนะนำว่าให้ติดโพรมที่มันเข้ารูปแบบนี้เลย แล้วข้างในก็ลึกสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูชิ้นท้ายกันบ้างนะครับว่าติดไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับใหญ่มากๆครับเก็บงานดีนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครถามว่ามัน ตรงกับฟังก์ชันใช้งานไหมดีตรงที่ว่าเขาเว้าให้มันเหมือนตัวกับยางนะครับทำให้เราหยิบมาได้เลยนะครับ เปิดยางอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ได้ทำเต็มแผ่นแบบว่าบางทุกจุดนะครับ มันเข้ารูปจริงๆครับตรงไหนที่เป็นกำมะหยี่นะครับก็คือมีตัวตัวนี้ในการใช้งานได้นะครับ ส่วนเรื่องทำความสะอาดนะครับลูกค้ามักถามเหมือนกันก็จะตอบลูกค้าอยู่เสมอๆนะครับว่าตัวนี้ฉีดน้ำได้เลยมันเป็น เอ็กซ์ พี อี ข้างในนะครับทำให้มันหนากว่าปกตินะครับ คือมันคืนตัวได้ดีนะครับหนึ่ง สองคือมันไม่ดูดซึมน้ำไม่เกิดเชื้อราภายใน ตัว ตัวพรมนะครับหรือจะไม่มีกลิ่นนั่นเองนะครับ เหมาะมากครับสำหรับเป็นรถครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับติดไปเลยนะครับตั้งแต่แรกนะครับลงตัวมากๆนะครับ เข้ารูปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นหรือสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับจุดต่อมานะครับที่ลูกค้าติดไปนะครับก็จะเป็นตัวของไฟตัดหมอก เดี๋ยวผมหยิบอันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ของเดิมนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนให้มันเป็นโครเมียมนะครับ ทำให้เข้ากับกระจังหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับโครเมียมแบบนี้ ของเดิมเดี๋ยวผมเทียบไปดูนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ติดลงไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูข้างในครับว่าสวิตช์เปิดได้ยังไงบ้างนะครับ เปิดไฟหน้า เปิดไฟหรี่นะครับแล้วก็กดเป็นไฟตัดหมอกสวิตช์ตรงนี้นะครับ นะครับก็เป็นไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะครับสีส้มนะครับคุณสมบัติสีส้มคือตัดฝนตัดหมอกได้ดี กว่าไฟสีขาวนะครับแนะนำว่าถ้าเราใช้ไฟตัดหมอกนะครับแนะนำไปใช้เป็นสีส้มแบบนี้นะครับจะดีที่สุดนะครับ ถ้ายังไงขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์นะให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ